สวัสดีค่ะ มาพบมาพบสวัสดี เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะจ๊ะเนาะมาพบมาพ้อกับยายรัตน์มื้อนี้ มียายรัตน์สิมาแกะ เขาเอิ้นเขาเอิ้นแกะขี้ตา แกะขี้ตากระเทียมเนาะ ยายรัตน์ แม่พาเฮ็ดแต่แต่ยังน้อยยายรัตน์ก็จำได้ มันใหญ่ขึ้นมามันลงหัวระดับหนึ่งแล้วก็มาแก้ขี้ตามันเพิ่นเอิ้นแก้ขี้ตาว่าซั่น มาแก้ขี้ตา เพื่อหยังวะติ เพื่อว่า นี่ ลอกตัวนี้เนาะจ้ะเนาะนี่นี่เห็นบ่เนาะนี่นี่ ลอกลอกใบเหลืองๆอันนี้ออก คำว่าแก้ขี้ตาคือว่าลอก ลอกใบเหลืองๆตัวนี้ออก ลอกให้ถึงหัวแล้วหุ่นนะคะถึงหัวกระเทียม ลอกให้ถึงหัวกระเทียมแล้วโอ้อันนี้อยู่ลึกขนาดเลย ลอกให้ถึงหัวแล้วแล้วลอกทุก ลอกทุกต้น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  แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ สมัยสมัยเป็นเด็กน้อย ที่แม่พาเห็นใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย หดน้ำหลายๆ มันก็สิหัวใหญ่ได้บัดนี้ เนี่ยยายรัตน์ให้เบิ่งใกล้ๆ อันนี้อยู่ลึกขนาดยายรัตน์เอาดินถมที่หลังคนนี้ นี่แหละ ที่เป็นจังซี่เนาะจ้ะเนาะเขาเอิ้นแก้ขี้ตา แก้ขี้ตากระเทียมเนาะจ้ะเนาะ คันบ่แก้เราสิบ่หัวใหญ่ แก้นี่ แก้ออก ลอกออกให้ถึงหัวพุ่นเด้ โอ้อันนี้เลิกโพดเนี่ยรัดปลูก หัวเลิกโพดสิใหญ่บ่เนาะ ลอกออกเนาะจ้ะเนาะ ลอกกาบเก่าเราออก ใส่ปุ๋ยเด้บัดนี้ ใส่ปุ๋ยเราก็สิหัวใหญ่ โอ้ยมันอันนี้รัดเฮ็ดปลูกเลิกโพดนี่ เด้ อันนี้มันเลิกเนาะเดี๋ยวยายรัดจะให้เบิ่งอันที่มันตื้น อันที่มันตื้น อันนี้ยายรัดปลูก ตอนปลูกก็บ่ได้เลิกดอก ก็เอาขี้ดินขึ้นมาถมใส่เรื่อยๆ เห็นบ่เนาะหัวมันนี่ ยายรัดบ่ใส่ถุงมือดอกมันบ่ถนัด ยายรัดจะให้เบิ่งหัวมันเด้อจ้ะ นี่เด้หัวมันนี่ เอาจะเห็นหัวจังซี่เลยเด้อ แล้วก็ใส่ปุ๋ยแบบนี้หั่น ว่ายายรัดยันได้เอาดินออก แต่ว่าต้นนี้มันยังน้อยอยู่นี่ยังบ่ทันได้พอเฮ็ดดอกต้นนี้ โอ้มันอยู่ลึกโพด โอ้ย เอา ผ่านซะก่อนหลุมนี้มาเฮ็ดหลุมนี้ดีกว่า โอ้ย ยามมาใกล้ๆ เสียงก็บ่ดังดังแต่ยามให้หมา <laughs> ให้ลูกชายดิเสียงดังโพด เห็นบ่เนาะจ้ะ ยามมาใกล้ๆยายรัดจะให้เบิ่งใกล้ๆเลย นั่งเก้าอี้เอาเด้ ยายรัตน์ปลูกหนึ่งสองสามสี่ กระถางที่ห่านกำลังกำลังอันนั้น นี่สลัดยายรัตน์กับปลูก ยายรัตน์ก็จะไปบ่งไว้กินอีก นี่วิธีการเนาะจ้ะเนาะ ยังบ่ทันได้พอเฮ็ดปานใดดอกว่าแต่ว่า ยายรัตน์สิเฮ็ดเดี๋ยวถึงเวลายายรัตน์สิลืม นี่เด้ เรากำลังลงหัวแล้วให้เฮ็ด เห็นบ่ดอก จังซี่เนาะจ้ะเนาะเห็นบ่เนาะจ้ะ เห็นอยู่ดอก พึ่งรำคาญยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเบิ่งยายรัตน์นี่เด้อ เห็นบ่ดอก ยายรัตน์ก็สิให้เบิ่งใกล้ๆสิตกเก้าอี้ตายแน่ๆเลย เจ้าแม็กลูกชายก็นอนอยู่ใกล้ๆนี่แหละเพิ่นก็เลย เดี๋ยวยายรัตน์สิให้เบิ่ง อันนี้นี่พอเต็มที่แล้วนี่ พอแกะเต็มที่แล้ว สมัยเป็นเด็กน้อย เอื้อยพาปลูก เพิ่นก็พาแก้ขี้ตาจังซี่แหละ แก้ออกแก้ออก แก้ให้จนถึงสุดรถหัวเลยได้บ่แม่นว่าแก้มาได้เอาเนาะละไว้ระดับหนึ่งบ่ได้เด้ต้องแก้จนสุดถึงถึงหากเราพุ่น คันสิมาแก้ไว้เอาเนาะระดับหนึ่งครึ่งหัวนี่ มันก็สิหัดหัวกระเทียมมันหัวกระเทียมเฮาก็สิบ่ใหญ่ ลอกออกให้เบิดเลยกาบกาบที่เฮาลอกออกนี่ ลอกออกให้เบิดจนว่าสุดถึงหากเราพุ่น เอามาเอาเหยาะไว้กลางมันก็สิมาหัดหัวกระเทียม มันก็จะบ่ให้หัวกระเทียมเฮาใหญ่ เห็นบ่เนาะจ้ะ เด้ ใส่ไปแล้วหนึ่งหนึ่งต้น โอ้ยเนาะอันสลัดนี่ก็จะมันอยากเกิด พูดว่าเจ้าอยากเกิดเนาะ สลัดปลูกไว้ก็ได้กินแล้วเด้อจ้ะเด้อยายรัตน์เอาไปกินแล้ว กรอบแซ่บขนาดพอน้ำเลยสัน สลัดนี่ก็คือกัน คันบ่พอน้ำก็ขม เพราะว่าสลัดเรามักน้ำ คือกันแล้วก็ผักบุ้งต้องหดน้ำหลายๆ เอาจนหงพู้นเด้อ คันหดหน่อยๆนี่บ่พอว่าเราขมเด้ เพราะว่าสลัดเรามักน้ำ นี่ หัวขาวขลันนี่ เห็นนี่บ่ดอกนี่เด้ แดดก็สิห้ำหัวยายรัตล่ะ แดดมาหลายยายรัตก็สู้บ่ได้เด้ แดดซุมื้อนี้บ่คือแดดเก่า มันเป็นวิถีแต่ก่อนแต่กี้ เพิ่นพาเฮ็ดมา คันบ่แก่บ่จิ้ม กระเทียมก็จะบ่เป็นหัวใหญ่ให้ก็สิเป็นหัว ขะหล่อแค่แหละ เราอยากได้แนวอยากได้พันธุ์มันก็สิบ่ได้ ก็สิบ่ใหญ่ แกะออกจั่งซี้แล้วก็ใส่ปุ๋ย มีขี้งัวก็ใส่ขี้งัวมีขี้ควายก็ใส่ขี้ควายขี้ไก่ ขี้ไก่นี่มันเค็ม ขี้ไก่ขี้เป็ดนี่ มันมันเค็มมันจะบ่คือขี้งัวมันจะบ่คือขี้ควาย ขี้ควายผสมแกบใส่เข้าไป ขี้งัวผสมแกบใส่เนาะจ้ะเนาะลอกจั่งซี้ล่ะ ใส่ ลอกอัน แก้ขี้ตาเราจั่งซี้ล่ะกะขี้งัวผสมแกบ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงแล้วก็รดน้ำหลายๆหงๆเอาจนหงนานพู้นแหละ ไป ที่เคยเฮ็ดเป็นเด็กน้อย เอาจนหงนานบัดนี้ หดอยู่หันจักสามมื้อหงหงหัน บาดนี้ หดได้สามมื้อแล้วก็เซาไปก่อนไปเบิ่งบัดนี้สิเห็นความแตกต่างแล้วสิงามขึ้น เอาได้น้ำได้หยังหัวแล้วก็ใหญ่แล้วบัดนี้ เนี่ยการปลูกกระเทียม ได้แนวได้หัวใหญ่เฮ็ดจั่งซั้นวิธีการ ยายรัตมาแกะขี้ตากระเทียมให้เบิ่งมื้อนี้หั่นปลูกใส่กระถางไว้กิน ได้ฮอดแนวพู้นล่ะนี่ยายรัตว่า ไผก็สิไปกินกระดักกระดอแต่นี่ก็บ่ทันได้กินเลาอยู่เด้นี่เด้ หลุมนี้เรียบร้อยแล้ว ยายรัตรดน้ำแล้วแหละ ปุ๋ยยายรัตก็ใส่ละ <laughs> ปุ๋ยใส่แต่มื้อวานนี่ยามมื้อแลง จั่งค่อยมาแก้ขี้ตาเอายามมื้อเช้า ยายรัตก็ได้ หลงบ่ฮึใด เพราะว่า เดี๋ยวมันสิเลยเวลาแกะ มันก็เป็นช่วงเวลาแกะเนาะขี้ตาเราก็ได้คันเลยเวลาแกะก็แกะบ่ได้เด้บัดนี้ มันต้องอยู่ในช่วงเวลาของเพิ่นอีกแหละ ยายรัตก็ย้านยายรัตลืมยายรัตก็เลยแกะก่อน ลืมแล้วสิแล้ว โอ้ยถุงมือก็บ่ได้ใส่ เข้าเล็บนี่ แหล่ปานหยังเด้อันดินอันนี้ ดินดำอันนี้ เด้ ต้องเอาออกอีดีคักๆถมไว้คือเก่าแล้วก็รดน้ำนี่สิเอาปานใดหัวใหญ่แล้วก็ความงามนี่สิเอาปานใดเนาะจ้ะเนาะยังอีกตัวนี้บัดนี้เห็นบ่เนาะตัวนี้ ตัวข้างใน ตัวด้านในสีดำนี่ตัวนี้ ตัวนี้หัวใหญ่เด้อจ้ะนี่ตัวนี้ ตัวนี้ซ้ำนี่ก็ก็หลายปานใดแล้วเนาะจ้ะเนาะเอายายรัตน์ก็แก้ขี้ตากระเทียมให้เบิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วยายรัตน์ก็ขอจบคลิปแล้วเด้อจ้ะเด้อสู้ดอกไม้ยายเบิ่งงามคือหยังนี่เด้สลัดยายรัตน์กินไปสองสามต้นละนี่นี่ อันนี้ยายรัตน์เอาไปกินละแต่ก็หดน้ำไว้ถ้าเราปรุงให้กินอีกยายรัตน์ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามยายรัตน์อีกเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรัตน์เฮ็ดคลิปต่อไป คลิปหน้ายายรัตน์สิเฮ็ดอันสิเฮ็ดอันบอนไซมะพร้าวเนาะที่ยายรัตน์เฮ็ดไว้ ติดตามยายรัตน์ไว้เด้อจ้ะเด้อยายรัตน์สิเฮ็ดอันสิกรีดอัน เขาเอิ้นอีหยังกรีดอัน อันบอนไซหั่นล่ะจ้ะ <laughs> ยายรัตน์ก็บ่บ่ถูกคลิปนี้ยายรัตน์ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายรัตน์เฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้ไปลาบ๊ายบายเจอกับยายรัตน์คลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อคลิปยายรัตน์เฮ็ดอันบอนไซเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบาย